สวัสดีครับผมครับ มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหู พารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับ แต่ละวันแต่ละมื้อนะครับ ลองแค่จิ้มในเบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถหารายได้เสริมในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับ มีดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้านะครับ อยู่ในตำแหน่งลาภะคือตำแหน่งโชคลาภในวันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะครับผม ก็คือดาวหรือดาวพระเกตนะครับเลข 9 นะครับ ดาวแห่งต่างประเทศดาวแห่งงานมงคลต่างๆนานาครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวศุกร์นะครับ เลข 6 นะครับ ตามต่อควบคู่กันมาดาวอาทิตย์เลข 1 นะครับ ดาวแห่งชื่อเสียง อีกดวงดาวดวงหนึ่งดาวจันทร์นะครับ เลข 2 นะครับ จับ 2 ตัว 3 ตัว นะครับสุดถนัดนะครับ อาจารย์มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ ก็คือไลน์ส่วนตัว add ไลน์ส่วนตัวมานะครับ 0636297451 นะครับ ไลน์กลุ่มจะมีการวางตัวเลขแบบนี้มีหลากหลายอาจารย์หลากหลายมีที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับ อยากจะขอเข้ากลุ่มครับ มาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผมหาค่ากับข้าว แต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงไหมสี่ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม